ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับแป้งในเกม Shooting Hero นะคะ ถ้าหลายคนเนี่ยเคยเล่น Gunbound หรือว่าเคยเล่นพวก worm นะคะ ต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยนะคะ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวยิงยิงสุดแบ๊วนะคะ ภาพสวยกุ๊กกิ๊กน่ารักดุกดิกคิกกระปู้นะคะ โอเค เรามาลองดูเกมนี้กันดีกว่านะคะ เกมนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้ง pc นะคะ Android แล้วก็ iOS เลยนะคะ โอเค อย่ารีรอเลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูตัวเกมกันดีกว่านะคะ ทวิงตอนนี้เนี่ยแป้งก็เข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะคะ การเล่นเนี่ยมีอยู่หลายอย่างนะคะ คือเราสามารถสู้กับตัวละครด้วยกันนะคะ คือเป็นเพื่อนๆกันเนี่ยแหละ หรือไม่นะคะ เราก็สามารถขึ้นเรือเหาะเพื่อที่จะตะลุย dungeon นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากที่จะเก็บด่านนะคะ โดยการเปิด map ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการเก็บเลเวลแล้วก็หาของด้วยเนี่ย ก็สามารถไปที่ portal ได้นะคะ โอเค ตอนนี้เนี่ยแป้งจะลองมาดู อันนี้คือตัวละครของแป้งนะคะ ตอนนี้แป้งได้ ได้มีอุปกรณ์ เราจะลองใส่อาวุธดูนะคะ ว้าว ตอนนี้แป้งขอเลือกใช้อาวุธเป็นระเบิดปรมาณู ซี โฟร์ นะคะ โอเค อย่ารีรอเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ไปค้นหาห้องกันเลยดีกว่า ชวบ คู่ต่อสู้ของเราเนี่ยค่ะชื่อว่าแซนดราเนี่ยโอ้แซนดรา แซนดราเธอต้องโดนพลังโจมตีนะคะ อันนี้แป้งคิดว่าน่าจะประมาณสี่มั้ง ว้าย เอ้ย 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 ตอนนี้แซนด้าได้ล็อกเป้าเรานะคะ ไม่ แซนด้าต้องติดขอบแน่นอน โอเค แป้งคิดว่า อ้าว แซนดรา แซนดรานาง นางได้อีกหนึ่งนะคะ ไม่ ไม่นะ แซนดรา อื้อหือ แรง แรงใช้ได้นะ โอเค แป้งคิดว่าเราจะต้องเผด็จศึกโดยการใช้ความแรง ห้าสิบห้าสิบ นี่ อือหือ แซนด้าเหลืออีกกระปิดหนึ่งนะคะ ก็จะตายเรียบร้อยแล้ว อย่าให้เธอรอดเงื้อมือเราได้นะ อือหือ อือหือ รุนแรง แต่แป้งคิดว่าแซนดราไม่สามารถที่จะต่อสู้กับแป้งได้อีกแล้ว ฮึบ อือหือ พันเจ็ดร้อยหกสิบหก นี่มันติด critical หรือเปล่า โอ้โห ความสนุกมันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ คือการเปิดกล่อง โอเค เรามาเปิดกล่องกัน อ้าว มีเวลาจำกัดนะ เพื่อนๆต้องรีบเลือกนะคะ อันนี้เนี่ยคือการต่อสู้กับตัวละครนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองขึ้นเรือเหาะกันดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ อือหือ ดูของรางวัลนะ สมบัติที่ได้จาก dungeon นี้นะคะ มีมากมายเหลือเกิน โอเค เราท้า dungeon กันเลยดีกว่า สู้คนเดียวก็ได้นะ เดี๋ยวโชว์เก่าให้ดูก่อน พอไม่ได้เราค่อยไปหาปาร์ตี้เนอะ โอเค ตอนนี้เนี่ย ศัตรูของเราน่าจะประมาณ เอ่อ แป้งคิดว่าน่าจะประมาณเจ็ดนะ คิดว่า คิดว่า ถ้ามันกระเด็นเลยไปก็ โอ้โห ใช้ได้อยู่นะคะ อือหือ รุนแรงทีเดียว อือหือ พลังทำลายล้าง พวกเราชนเผ่าไวกิ้ง เราจะไม่ให้นายเข้ามาในอาณาจักรของเราเด็ดขาด ไม่เป็นไร นายไม่ต้องกลัวไปหรอก ว้าย ไม่ถึง ว้าย ว้าย ไม่ถึงอ่ะ ไม่เป็นไรนะ ชนเผ่าไวกิ้ง เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ยังไม่ถึงพิกัดเรา จัดเต็มค่ะ จัดเต็ม เอ้า ทำไมเป็นหนึ่งหนึ่งอ่ะ กดผิด โอเค อันนี้น่าจะประมาณห้า คิดว่า นั่น นั่น ไอ้ ไวกิ้งนี่เป็นไฮดราหรือเปล่าเนี่ย เพิ่ม เพิ่มจำนวน โอเค อือหือ อันนี้มาจุดเดิมกับเมื่อกี้นะ อืม อืม อ้อ ข้าไม่ไหวแล้ว ฝากดูแลลูกเมียของข้าด้วย
ได้ได้ได้เดี๋ยวข้าจะข้าจะดูแลลูกเมียของเจ้าเองนะ
<laughs> สบายแฮ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะประมาณห้ากว่าๆอือหือ อือหือ โอ้โห ยิงว่าวไป <laughs> โอเค อือหือ ตอนนี้มันเริ่มเข้ามาใกล้เรื่อยๆนะคะ อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ ฉัน ฉันไม่ได้ทำอะไรพวกเธอสักหน่อย โอ้โห อ่อนหัดนัก เจ้าหนุ่มมันอ่อนหัดจริงๆ โอ้ย มันใกล้มาถึงเราแล้วว่ะ ไม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งนี้ไม่มีพลาดอุ้ย มี power คือแป้ง คือแป้งทำอะไรอ่ะ จริงๆแป้งล่อมันมาเนี่ย ล่อให้มันมาใกล้ๆ โอเค สูงแค่ไหน นี่ มันจะได้ไม่โดนตัวเรานะคะ โอ้โห โดนนิดนึง
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้โห อันนี้โดนตัวเราแน่ๆ ชัวร์ๆ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อื้อหือ โอ้ โอ้ อืม อย่ากล้าหนู โอ้โห ตอนนี้เป็นการเลือกกล่องนะคะ แล้วเลือกกล่องอย่างรวดเร็ว อู้ หนึ่งพัน เกิล สุดยอดมากๆ จริงๆนี่ครั้งที่แล้วนี่แป้งเปิดไปประมาณ สี่สิบแปด เกิล กระปิดกระปอย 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 โอ้โห จบไปแล้วนะคะ นอกจากเราจะสู้กับตัวละครด้วยกันเองแล้ว สู้กับ monster ด้วยกันเองแล้ว มันยังมีโหมดพิเศษค่ะ คือโหมดห้องแต่งงาน โอ้โห เรามีการขอแต่งงานแบบเรียบง่ายนะคะ แบบหรูหราแบบสูงศักดิ์ แล้วก็แบบราชวังนะคะ คืออะไร แต่งงานกันไหม แต่งงานกันเถอะนะที่รัก หรือว่าแต่งงานกันไหมครับ หรือว่าแต่งงานกันพะยะค่ะ เหรอ โอ้โห เพื่อนๆก็สามารถที่จะแต่งงานกันได้นะคะ แล้วนอกจากนี้ โอ้โห อันนี้ลืมไม่ได้เลย คือการผสมของนั่นเอง เรามีของนะคะ เราสามารถเอา เอาของทุกอย่างเนี่ยมาผสมกันได้นะคะ เดี๋ยวแป้งลองคลิกๆนะคะ แล้วก็เอานี้มาผสมกันปุ๊บ เสร็จ อ่า อันนี้จับคู่กันบอกว่ามันได้ มันได้เพิ่มขึ้นมาได้แค่ติดเดียวนะคะ คือถือว่าไม่คุ้มนะ โอเค อย่างนี้นะคะ โอ้โห น้อยกว่าเดิมอีก ไม่คุ้มนะ ลองเอาธนูไปผสม ไม่ได้เรื่องเลยอะ เราลองเอาบวกห้าไปผสมนะ โอ้โห ไม่มีอันไหนได้เรื่องเลยนะ คือถ้าสมมติว่าอุปกรณ์มันจับคู่กันได้เนี่ย มันผสมกันเนี่ย มันจะสามารถเพิ่มเป็น status ใหม่นะคะ ว้าว โห แล้วนอกจากนี้นะ เพื่อนๆสามารถเปิดกล่องได้อีกด้วยนี่ อันนี้เปิดฟรีนะคะ กดเลยค่ะ ฮึบ ชวิง หมวกเป็ด คือ คือฉันมีหมวกเป็ดแล้วอะ <laughs> ได้มาซ้ำ โอ้โห พอเราได้มาซ้ำแล้วก็มาตีซะเลยไง นี่ โอ้โห บวกเราได้เลเวลสิบสอง อัปเกรด อัปเกรด ยืนยัน ยืนยัน อือหือ หมวกแปดบวกสิบสอง โอ้โห สุดยอดมากๆ level up แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะลองกลับไปที่กระเป๋าของเราเนี่ย แล้วก็ใส่หมวกเป็ดอันใหม่เข้าไป อือหือ ตอนนี้ไหนดู status นี่นะคะ status จากหนึ่งสี่นะ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น สองสามนะ โอ้โห พลัง พลังแรงขึ้นนะ แล้วในเกมนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีระบบกิลด์ด้วยนะคะ ไหนเราลองไปดูระบบกิลด์กันดูก่อน ชวบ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  เออ อยู่เปล่า ไม่อยู่ นี่ ระบบกิลด์นะคะ เราก็สามารถสร้างกิลด์เองได้อีกด้วย ไหนเราลองมาดูร้านค้านะคะ ร้านค้าออนไลน์ ฟรึบ อือหือ ถ้าเพื่อนๆอยากเทพเนี่ย สามารถเติมเพชรได้นะคะ เราลองไปที่ Portal ดูนะคะ ว่าการ อืม ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โหมดพอลทันนะคะ อยู่กับตัว <laughs> โพลี่นะคะ โพลี่ เป็นญาติกับโพลิงใช่ไหม วอช ตีโพลี่ ตีโพ ลี่ โฮลี่ชิต ใช้ได้ ตอนนี้นะ
เราจะต้องกำจัดมัน เราจะต้องกำจัดมัน คนอันตราย คนอันตราย
สักประมาณนี้พอ เออ อืม ไปเลย โพลี่ คริสตัลโพลี่ กับมิ้นโพลี่นะคะ โห ชื่อชักน่ากิน อือหือ โพลี่เข้ามาใกล้ๆแล้วนะ สักห้า เออ เออ ตอนนี้ skill แป้งเริ่มสูงขึ้นแล้วนะคะ เริ่มแม่นขึ้นเรื่อยๆ
เราต้องกำจัดมัน ใช่ใช่ใช่เราต้องกำจัดมัน
อันนี้สักประมาณ สามได้ไหม อ่า ใช้ได้ใช้ได้ ตอนนี้นะคะเราเหลือ คริสตัลโพลีแค่ตัวเดียวเท่านั้น โอ้ เราน่าจะใช้ห้าสิบห้าสิบเนาะ ลืมอะ เอาไปกิน
เอาไปกิน เอาไปกิน นี่นะ เจ้ามนุษย์ ช่างโง่เขลาจริงๆ ข้าเข้ามาใกล้เจ้าแล้ว อุ้ย
ปุ้ง โอ้โห ปล่อยพลังผายลมเนี่ย ตายไปด้วยกันเถอะ เรียบร้อยนะ ชนะแล้ว โอ้โห ในการเล่นด่าน พอลทันเนี่ย ก็จะได้เงินเยอะมากๆเลยนะ ถึงกับ level up อื้อหือ แล้วนอกจากที่เราจะเล่นคนเดียวแล้วนะคะ เรายังสามารถเล่นเป็นปาร์ตี้ได้อีกด้วย โอเค ตอนนี้เนี่ยแป้งกับคารีน่าเนี่ยจะไปต่อสู้กันนะ เอมาแล้ว ขายของอยู่ เอคือใคร เขาคือใคร อ่า ตอนนี้นะคะ โอ้โห แป้งกับคารีน่าเนี่ยอยู่คนละโยชน์กันเลย คารีน่าในจัดการคนฝั่งนั้นนะ เดี๋ยวฉันจะจัดการคนฝั่งนี้เอง น่าจะประมาณห้า โอ้โห แครอล แครอลนี่เป็นญาติกับแครอทหรือเปล่า บูม บูมฮาเฮด บูมอาเฮดคืออะไร บูมอาเฮด ชื่อตัวละครตลกมาก อ่านี้มีล็อกเป้านะคะ แถมยังบวกเพิ่มเลือดอีกด้วย อือหือ ไม่ ไม่รู้สึกอะไร รู้สึกเบาๆ โอ้โห ชาร์จนานนะ อือหือ โอ้โห เขาได้ทำการล็อกเป้าเรานะคะ อือหือ ตอนนี้เนี่ย แครอลเนี่ยกับบูมอาเฮด กำลังแบบ ฆ่าแป้งนะคะ เพราะฉันเก่งสินะ บวกพลังเพิ่มหน่อย โอเค ตอนนี้เราจะต้องฆ่าแครอล ก่อนเลยนะคะ ให้คาริน่าเนี่ยฆ่าบูมอาเฮดแทน เฮ็ดจังใด เฮ็ดจังยัง เดินดังเดินโอ้โห หูย ดูเหมือนบูมอาเฮดนี่จะพลังรุนแรงมากนะคะ ทุกคนเนี่ย เล็งที่แป้งคนเดียว เออ ตัดกำลังบูมอาเฮด นี่ แคโรล ฉันคิดว่า เธอต้องตายแล้วล่ะ อือหือ แคโรลก็ไปอยู่กับแครอทเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ คารีน่าเนี่ย โอ้โห จะยิงโดนไหม โอ้ โดนไปแปดร้อยนะคะ damage แรงมาก โอ้โห บูมอาเฮดใช้พลัง power กับแป้งนะ อื้อหือ ตามติดสถานการณ์ โอเค และตอนนี้คารีน่านะคะ ใช้พลังบวกสองบวกสองนะคะ ยิงสี่ทีนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอา คารีน่า นายได้แถมเหรอ โอ้โห ตอนนี้บูมาเฮดหัน โอ้โห เปลี่ยนนะคะ บูมาเฮดเปลี่ยน แป้งกลัวยิงโดนคารีน่าจังเลยอ่ะ ยิ่งแม่นๆอยู่ โอเค ลองดู น่าจะประมาณสัก แปด โอ้โห บูมอาเฮด bye bye นะจ๊ะ เดินนางเด๋อ เดินนางเด๋อ และแล้วนะคะ แป้งกับคารีน่าก็ชนะ โอ้โห ได้ตังค์หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เกิล ช่างเป็นอะไรที่เยอะจริงๆ เก็บไว้ไปกินแหนมนะ โอ้โห เลเวลก็ถึงกับอัพนะคะ และนอกจากเพื่อนๆเนี่ยจะตะลุยด่าน ต่างๆแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะทำภารกิจได้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเก็บเงินแล้วก็จะได้ไอเทมพิเศษนั่นเอง ของแป้งเนี่ยได้รับภารกิจหาคนฝึกนะคะ คือการได้รับชัยชนะการต่อสู้สนามที่สองนะคะ สองครั้งนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยแป้งทำเรียบร้อยละ แป้งก็ได้รับรางวัล สิ่งที่แป้งควรจะได้นะคะ นั่นก็คือแหวน แหวนนำพาไปทำอะไรได้บ้าง โอ้โห status เพิ่มไงฮะ ตอนนี้แหวนอันนี้เนี่ยบวก strength สิบแปด AGI สิบห้า VIT สิบ แล้วก็ luck สามสิบ นะคะ โอ้โห เยอะมากๆเลย แหม ดูเหมือนว่าแป้งจะอธิบายเพื่อนๆไปเยอะแล้วนะคะเนี่ย ยังไงแป้งขอตัวไปเล่นเกมนี้ต่อก่อนนะคะ กำลังสนุกสนุกเลย แล้วเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากเล่นกับแป้งเนี่ย เข้ามาเล่นกันในเกม Shooting Hero เกมนี้นะคะ ยังไงเจอกันนะคะ บ๊ายบาย จะไฟปะล่ะ